คุณสกลธีครับตอนนี้ฮะเป็นหัวหน้าทีมครับผู้สมัครสสกทมครับเขาเรียกว่ายังใช้ยุทธศาสตร์แบบเดิมนะคือเดินเคาะประตูบ้านครับเชื่อว่านะครับจะซื้อใจประชาชนในพื้นที่ได้เหมือนที่เคยทำมาครับโดยเฉพาะในช่วงที่เคยสมัครเป็นผู้ว่ากทมนะก็มั่นใจว่าเขตพระโขนงเนี่ยจะได้สสในพื้นที่อย่างแน่นอนครับพี่โอครับ
ครับ อ่าครับ ครับผมล่าสุดเมื่อเช้านี้นะครับนายสกลธี
ครับ
ภัททิยกุลนะครับกรรมการบริหารแล้วก็หัวหน้าทีมผู้สมัครสสกทมของพลังประชารัฐครับลงพื้นที่ที่วัดวชิรธรรมสาธิตครับซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่งครับแล้วก็ตลาดอุดมสุขกรุงเทพร่วมกับนายตรีสิทธิ์สิริวัลครับผู้สมัครสสกทมเขตเลือกตั้งที่ยี่สิบสามก็คือเขตพระโขนงบางนานะครับหมายเลขห้านะครับเพื่อลงไปพบประชาชนนะครับ
ครับ
โดยนายตรีสิทธิ์ครับกล่าวว่าสิ่งที่อยากจะผลักดันให้สำเร็จก็คือการพัฒนาคลองบางนาครับที่มีความยาวกว่า สี่สิบ กิโลเมตรโดยเฉพาะการสร้างเขื่อนซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นต้องทำแต่ไม่เคยได้รับงบประมาณจากกทมไม่ว่าจะในยุคผู้ว่าคนไหนเพราะกทมครับมีงบพัฒนาไม่มากมีโครงการใหญ่ๆเร่งด่วนต้องทำอยู่ตลอดจึงไม่มีเงินเหลือสำหรับการพัฒนาพื้นที่เฉพาะจุดครับซึ่งครั้งนี้นะฮะหากพลังประชารัฐเป็นรัฐบาลจะตั้งกองทุน สามแสนล้านนะครับนำเงินมาช่วยท้องถิ่นพัฒนาได้ซึ่งพรรคจะไม่ทำเฉพาะในเขตกทมเท่านั้นแต่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกับห้าจังหวัดใกล้เคียงเช่นการสร้างเศรษฐกิจชุมชนต้องทำทั้งในเขตบางนาพระโขนงราชบุรณะพระประแดงไปพร้อมๆกันเพราะว่ามีเรื่องราวที่ผูกพันกันตั้งแต่ยังเป็นนครเขื่อนขัน
ครับ
ช่วงต้นรัตนโกสินทร์นะครับซึ่งการพัฒนาแบบนี้ก็จะทำให้คนเนี่ยมีรายได้มีความเข้มแข็งลดความจำเป็นในการพึ่งพาความช่วยเหลือจากรัฐได้ครับ
ครับนายตรีสิทธิ์ดังกล่าวนะฮะว่ากล่าวถึงเรื่องหนึ่งครับว่าการนำข้อบัญญัติกทมครับที่ให้รัฐสามารถนำเงินไปพัฒนาพื้นที่หมู่บ้านจัดสรรที่โดนทิ้งร้างไปตาเป็นพระราชบัญญัติให้มีผลบังคับใช้ทั่วประเทศเพราะปัญหานี้ก็มีมากเช่นกันในต่างจังหวัดครับซึ่งตรงตามความตั้งใจของทางพรรคพลังประชารัฐที่จะขจัดทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ครับขณะที่นายสกลธีก็กล่าวนะครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มีความสำคัญมากครับเพราะเป็นการเดิมพันอนาคตของประเทศอยากให้ทุกคนตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราอยากเห็นประเทศเดินไปทางไหนฮะอยากให้ประเทศเดินหน้าค่าครองชีพลดลงการทุจริตคอร์รัปชันลดลงก็เลือกพรรคพลังประชารัฐครับหรืออยากให้ประเทศถอยหลังมีการเดินขบวนเกิดความไม่เข้าใจกันระหว่างคนสองรุ่นเพราะถูกปลุกระดมยุยงปลุกปั่นครับพี่โอครับ
ครับผมผู้สื่อข่าวนะครับก็ได้ถามคุณสกลธีนะครับถึงกรณีที่มีผู้ร้องเรียนให้กกต.
ชี้แจงกรณีการตรวจสอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ชื่อผู้สมัครสสที่ถือหุ้นสื่อนะครับคุณสกลธีก็บอกว่าเป็นเรื่องดีเพราะคนที่อาสามาทำงานให้ประชาชนต้องพร้อมรับการตรวจสอบและปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนดไว้นะครับซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบทุกคนด้วยมาตรฐานเดียวกันครับแต่ที่ไม่สบายใจที่ได้ยินว่าแกนนำของพรรคก้าวไกลหลายคนพูดในทำนองที่ว่าหากเอากฎหมายมาดำเนินการกับนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลกรณีถือครองหุ้น ไอ ที วี ระวังจะมีมวลชนออกมาประทะเพราะเป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องคือคุณสกลธีบอกว่าไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะฮะที่จะปลุกมวลชนมานะฮะหากทำผิดกฎหมายแล้วเอามวลชนออกมากดดันประเทศจะไม่มีทางสงบและปัญหาเนี่ยไม่จบอย่างแน่นอนครับ
ครับก็ส่วนกรณีที่นายทักษิณชินวัตรครับอดีตนายกรัฐมนตรีออกมาบอกว่าจะกลับบ้านฮะ
อืม
ในเดือนกรกฎาคมนี้นั้นครับในประเด็นนี้คุณสกลธีกล่าวนะครับว่าเป็นการพูดแบบที่ของนายทักษิณแบบว่าเนี่ยคุณทักษิณพูดแบบนี้สิบหกครั้ง
สิบครั้งจริงๆสิบเก้าครั้งนะ
สิบหก สิบเก้าครั้งแล้วนะฮะมองว่าเป็นการเรียกกระแสครับเพราะเห็นแล้วว่าไม่แลนสไลด์อย่างที่คิดครับ
อืม
โดยเข้ามาตามกระบวนการกฎหมายเหมือนคนอื่นหมายถึงว่าถ้าจะเข้ามาก็เข้ามาตามกระบวนการกฎหมายคนอื่นก็ทำแค่แค่นั้นเองครับ
อ่า
อ่าครับเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสกลธีกันครับ
ครับ
ทุกอย่างในประเทศนี้มันมีตัวบทกฎหมายข้อห้ามหรือสิ่งที่ทำได้ไม่ได้อยู่แล้วก็เป็นไปตามนั้นคือถ้าทำแล้วมันฝ่าฝืนตรงนั้นก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ว่าไปผลออกมายังไงทุกคนยอมรับได้ประเทศก็เดินได้นะครับแต่คือถ้าสมมติออกมาแล้วไม่ยอมรับกันบอกว่าฉันมีคนเลือกฉันเยอะอันนี้มันต้องไม่ใช่อย่างนั้นผมว่ามันมันไปไม่ได้เพราะมันก็จะสร้างปัญหาการปะทะกันของประชาชนอย่างไม่มีจบสิ้นนะครับผม
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าหมายถึงว่าคุณทักษิณประกาศว่าจะกลับบ้านเนี่ยเป็นการดึงกระแสให้พรรคเพื่อไทยที่หลังๆดูมันจะแผ่วลงเนาะ
ครับ ครับ ใช่ครับก็มองได้อย่างเดียวเพราะว่าคือผมเรียนนะใครอยู่เมืองนอกจะมีคดีไม่มีคดีจะกลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่ก็ได้มันมันได้ตลอดอยู่แล้วคือไม่จำเป็นต้องมาประกาศถูกไหมฮะคือถ้าอยากจะกลับวันนี้ก็มาเลยคือไม่ต้องประกาศแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนคนอื่นทั่วไปก็ไม่มีใครว่าคือมันก็เลยมองได้อย่างเดียวว่าการประกาศอย่างนั้นเนี่ยก็คือเป็นเพื่อการดึงกระแสที่อาจจะต่ำคือไม่ไม่ตรงกับความเป็นจริงที่แกนนำของเพื่อไทยหลายคนบอกว่ากระแสดีกระแสดีนึกออกไหมฮะครับ
แล้วคิดว่ามันจะได้ผลไหม
ผมว่ามันไม่ได้ผลแล้วแหละเพราะว่าคือคืออย่างที่บอกกันเมื่อเช้าที่ฟังข่าวมาเป็นครั้งที่สิบหกแล้วคือถ้าจะกลับก็กลับแล้วคือคนเขาก็รอจนเก้อจนไม่รู้จะบางคนอาจจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะครับเพราะผมคิดว่าอันนี้คงคงไม่น่าจะเป็นการกระตุ้นกระแสแต่อย่างใดครับ
อืมอันนี้ผมอยากถามพี่โอนิดนึงนะฮะว่าได้ได้เกาะติดคุณสกลธีไปเนี่ยถามเขาไหมว่าได้เปลี่ยนรองเท้ามากี่คู่แล้วเพราะว่าเดินทั่วทุกเขตในกทม
อืม ว่า ศึกไปหลายคู่แล้วศึกไปหลายคู่แล้วนะฮะ
ครับ
แล้วก็ติดตามไปนะเวลาตามเนี่ยฮะผู้ผู้สมัครสสไปหาเสียงอ่ะ
ครับ ครับ
มันก็จะดีตรงนิดหนึ่งเพราะเขาชอบออกกันเช้าๆเราก็ได้ไปเดินตลาดด้วย
ตรงไหน
<laughs> เออ
ได้เห็นของกินเนาะ
เออนะครับ
ครับ